สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะกล่อง Majorette Tune-Up กันอีกแล้วนะครับ Majorette Tune-Up กล่องแปดเหลี่ยม สีแดงกล่องละ 195 บาทครับทุกคนมีจำหน่ายอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ แกะไปหลายกล่องแล้วอ่ะวันนี้ได้เป็นรหัสอะไรครับ BK เห็นไหม BK 11290321อ่ะ BK 11นั่นเองนะทุกคน จะเป็นรถอะไรอ่ะบักแกะดูกันเลยครับนะนี่ครับ Open Here นะแกะเลยนะต้องมาหมุนตรงนี้ออกก่อนครับ นี่นะ นี่แล้วเราก็มาเอารถออกครับทุกคน ฟืบฟืบอุ้ยวางไว้ตรงนี้นะ อ่ะส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ accessory นะ นี่ของแต่งรถนะ จูนอัพเนี่ยมันจะแต่งรถได้ครับทุกคนเอามาดูวันนี้ได้เป็นอะไรอ่ะ มาดูกันปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยดูยากดูยากอยู่เย็นนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยล้อใบพัดแดงๆอะไร ตัวรถดำๆเหรอฟึบ โอ้ยโคตรเท่โคตรเท่ นี่ทุกคน Lamborghini Urus คันสีออกดำๆนะดำๆเทาๆครับทุกคนล้อสีแดง นี่ดู นะโฟกัสหน่อย นี่ Lamborghini Urus แม่ ข้างหลังเหมือนจะใส่ของแต่งได้ดูสิครับ โลโก้ Lamborghini อยู่ด้านหน้านะแม่ กระจกรถนี่ออกสีดำๆนะ สีเดียวกับไฟหน้าด้วยนะทุกคนนี่ครับโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่ดูอ่ะนี่ด้านข้างนี่ล้อใบพัดเบอร์63นะ นี่นะเปิดประตูได้2ด้านครับรุ่นนี้นะ โคตรเท่โคตรเท่เปิดประตูได้ครับ นี่ด้านหลังไฟท้าย Lamborghini อุ้ยรายละเอียดดี นะนี่นะเบอร์63ด้วยครับทุกคนครับอ่ะนี่อ่ะวางไว้นี่ก่อนนะมาดูในส่วนของของแต่งนะมีอะไรบ้างนะของแต่งของเบอร์11เนี่ย BK 11นะฟืบแกะออกมา เฮ้ยเป็นชิ้นส่วน body ครับทุกคน อุ้ยสีแดงเอามาแต่งกับสีดำ นะตัดกันจะโคตรเท่เลยนะ ฝั่งหนึ่งเป็นไรเป็นไรเป็นไร อ่ะในส่วนของสติกเกอร์เราก็รู้กันอยู่นะ มีอะไรเพิ่มมา โอ้คันนี้จะเป็น surfboard ครับทุกคน มาลองแต่งกันดูครับไม่ยากนะ นี่นะ นี่ก็มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ร่องตรง ท้องรถนี่ครับทุกคนครับนี่นะ นี่ Lamborghini Urus นี่ ก็เอามาประกอบกันเลยครับทุกคนครับนี่นะเอามันง่ายๆแบบนี้แหละ ฮะนี่ครับเฮ้อ นี่นะปึ๊บก็กดนะ เรียบร้อยง่ายมากแต่งโคตรเท่เลยดูมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลัง โอ้ยโคตรเท่โคตรเท่ดูดิครับ Lamborghini Urus นะฮ่าไหนไหน surfboard นี่ surfboard มันเอามาใส่ได้นะ นี่นะใส่ surfboard เข้าไปได้ครับทุกคนโอ้โห อ่ะ นี่ โอ้ไปเที่ยวทะเลกันได้เลยไม่ใช่ surfboard เหมือนเป็นเรือแคนูนะ เรือแคนูแน่เลยนะโอ้โหโคตรเท่เลยครับทุกคนไปจัดกันได้นะ BK11 ครับตัวนี้ Lamborghini Urus คัน สีดำดำอันนี้ก็เป็นโมเดลใหม่อยู่นะยังมาได้ไม่นานยังมีไม่หลายสีนะเท่าเห็นก็มีสีเหลืองนะแล้วก็เป็นสีเขียวๆ racing car แล้วก็ อีกคันหนึ่งตัวนี้ก็เป็นสีดำแล้วก็ยังมีอันคันหนึ่งออกสีเหลืองๆทองๆครับใครชอบรุ่นนี้ก็ไปเก็บสะสมกันได้ครับ Lamborghini Urus แม่แต่งแล้วก็เท่ดีครับทุกคนนะโอ้ไปจัดกันได้ครับคันนี้ครับ โอ้ยอย่างเท่เลยครับทุกคนครับ Lamborghini Urus คันสีดำตัดกับสีแดงนะล้อใบพัดสีแดงแล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตหน้าข้างหลังนี่สีแดงแล้วก็มีเรือแคนูข้างบนสีแดงเข้ากันเลยครับอย่างเท่ไปเก็บสะสมได้ครับอยู่ใน Majorette Tune-Ups นะครับกล่องละ195 บาทอยู่เซเว่นช่วงนี้เลยครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunนะครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ